ในส่วนของงานแพทย์แผนไทยของเราอะค่ะ มีการให้บริการตรวจรักษาและวินิจฉัยผู้ป่วยนะคะ ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย มีการตรวจวัดจากชีพจรตรีธาตุ มีการตรวจเบญจวายโยวิถี ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่มีเฉพาะในแพทย์แผนไทยเท่านั้นค่ะ รวมถึงการให้บริการนวดรักษาประคบอบสมุนไพร หรือแม้กระทั่งหัตถการการเผายานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นหัตถการนะคะของทางการแพทย์แผนไทยค่ะ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี ขอเชิญร่วมงานมหกรรมเมืองสมุนไพรจังหวัดสุราษฎร์ธานี พบกับการแสดงและจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์สมุนไพร การให้บริการสุขภาพด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย สมุนไพรไทย และการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ร่วมชมนิทรรศการจากหลายหน่วยงาน และร่วมรับของที่ระลึกพร้อมเปิดเวทีเสวนาเมืองสมุนไพรโดยผู้เชี่ยวชาญ
เราได้มีการจัดกิจกรรมมหกรรมสมุนไพรขึ้นในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อส่งเสริมเกี่ยวกับสมุนไพรแบบครบวงจร ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเชิญชวนครับ พี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดใกล้เคียง ร่วมงานมหกรรมสมุนไพรของจังหวัดสุราษฎร์ธานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ร่วมพิธีเปิดมหกรรมครั้งยิ่งใหญ่ เมืองสมุนไพรจังหวัดสุราษฎร์ธานี ระหว่างวันที่ สามถึงสี่ สิงหาคมนี้ สุราษฎร์ธานีฮอลล์ชั้น สี่